คนวันเสาร์การงานการเงินการเรียนการสอบประจำเดือนมกราคมนะคะ จะเป็นยังไงบ้างสามเหรียญอ่าดีนะหกถ้วยยังดีอยู่ หนึ่งดาบ ควีนถือถ้วย แล้วก็แปดดาบโถทำไมมันมีแปดดาบมาล่ะ อ่ะมาในเรื่องของหน้าที่การงานก็ต้องบอกว่าถ้าเราคิดหวังว่าเราอยากจะพึ่งใครเดือนนี้ให้เราเชื่อว่าเราพึ่งตัวเองเนาะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตหิอัตโนนาโถอะไรเงี้ยอย่าไปคาดหวังว่าเฮ้ยมีใครมาให้ความหวังอะไรเราหรือว่ามีใครจะมาบอกอะไรหรือจะแบบช่วยเหลือเกื้อกูลหรือจะชวนเราไปทำงานอะไรก็ตามที่เป็นความหวังต่างๆนานาอย่าพึ่งเชื่อเพราะคุณจะเหมือนรอเกอร์นะสำหรับเดือนมกราคมมันเหมือนขึ้นมาหนึ่งดาบอะแปลว่าทุกอย่างอยู่ในมือคุณทุกอย่างคุณต้องแก้ไขด้วยตัวเองทุกอย่างคุณต้องสร้างด้วยตัวเองเงินก็มาจากการลงมือทำของคุณเองอย่าคิดว่าจะพึ่งใครปัญหาก็ต้องแก้เองอะไรประมาณนี้เนาะไม่ได้บอกว่าอุ๊ยตายละชีวิตฉันไม่มีใครแบบช่วยเหลือเลยไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าเดือนนี้ดูเหมือนว่ามันอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยมาชวนมาแบบอาชวนลงทุนชวนไปทำงานหรือให้ความหวังอะไรใดๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพอให้ความหวังเสร็จคุณจะรอเกอร์มันก็เลยเกิดการอึดอัดใจค่ะเพราะคุณแบบเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะยังไงดีแล้วก็ไม่กล้าถามนู่นนี่นั่นมันสร้างความอึดอัดใจให้คุณเดือนนี้เอาจริงไม่ได้เห็นว่ามีปัญหาอะไรนะแต่ว่ามันมีแปดดาบมันเลยเหมือนอึดอัดมันรู้สึกเหมือนแบบ ฉันสตั๊กอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเราคาดหวังในสิ่งที่เขามาให้ความหวังเราก็ได้ซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนเก่าเจ้านายเก่าแบบเออจะชวนไปทำงานหรือจะให้ความหวังเราหรือเจ้านายในองค์กรบอกเราว่าเดี๋ยวจะขึ้นเงินให้แบบตั้งใจทำงานอะไรก็ตามที่มันเป็นความหวังอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นในเดือนมกราคมมันก็เลยทำให้คุณแบบเอ๊ะตกลงมันจะได้ไหมหรือมันจะยังไงแล้วก็ไม่กล้าถามด้วยเพราะเราดูท่าทีหรือความเกรงใจใดๆก็ตามมันจะเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่ดูเหมือนแบบอาจจะเป็นความสำเร็จความก้าวหน้าหรือโอกาสใดๆเนี่ยรอไปก่อนอาจจะไม่ใช่เดือนนี้นะคะไม่ใช่เดือนมกราคมที่คุณจะได้รับนะไม่ต้องหน่อยปล่อยเวลาไปก่อนบางทีมันยังไม่ใช่จังหวะเวลาเนอะมันยังไม่ถึงเวลาของเราเราก็ต้องปล่อยผ่านไปก่อนแล้วก็ตั้งใจทำงานของเราให้เต็มที่เท่านั้นเองส่วนใครขายของก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเหมือนกันแต่ถามว่าจะมีลูกค้ามาไหมบอกเลยค่ะว่าจะมีลูกค้ามานะจะมีลูกค้ามาซื้อของอาจจะเป็นลูกค้าเก่าวนกลับมาได้หมดเลยแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากความสามารถของเราเองเวลาจะมีคนเก่าๆเจ้านายเก่า ลูกค้าเก่าใดๆที่เข้ามาติดต่อเราทั้งหมดมันเกิดจากความสามารถของคุณเองไม่ได้โชคช่วยแต่ว่าแน่นอนอย่างที่เปิ้ลบอกเมื่อกี้ว่าอะไรที่เป็นความหวังอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเออเราจะได้สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆโอกาสเนี่ยมัน มันจะมีคำพูดข่าวสารมาบอกเรา แต่ว่ามันจะยังไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้คุณก็เลยอาจจะอึดอัดนะ แล้วก็นอกจากนั้นถ้าเกิดมันไม่ได้มีโอกาสอะไรใหม่ๆ บางทีในที่ทำงานหรือในองค์กร คุณจะเป็นตัวกลางอะเออคือเหมือนแบบคนนี้ทะเลาะกับคนนี้คนนี้มีปัญหาคนนี้แล้วคุณก็แบบอึดอัดใจฉันต้องเป็นคนพูดเหรอ หรือบางคนก็แบบว่าให้เรามีหน้าที่เป็นตัวแทนในการไปคุยกับเจ้านาย หรืออะไรก็ไม่รู้เนอะที่ทำให้คุณรู้สึกแบบโอ๊ยตายฉันเหรอเนี่ยฉันอึดอัดจังเลยฉันแบบไม่รู้จะทำไงหรือบางทีก็โดนเจ้านายด่าแล้วก็แบบอ้าวซวยทำไมอยู่มาด่าวะทั้งที่จริงๆแบบไม่ใช่ความผิดฉันอะไรประมาณเนี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ทำใจสบายๆไม่ได้เห็นปะทะกับใครตัวเราเองไม่ได้มีปัญหากับใครแต่ว่าเหมือนเราจะเป็นคนที่อึดอัดใจอ่ะเป็นคนกลางก็ได้เป็นคนที่แบบรอความหวังอยู่อะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ใครขายของคือดีนะอย่างที่บอกใครที่ต้องไปพูดคุยเจรจาอะไรเงี้ยถามว่าเจรจาได้ไหมพูดคุยได้ไหมคนที่เราไปคุยด้วยเนอะ อ่าเขาจะฟังเราอ่าถ้าเกิดมันมีเรื่องต้อง discuss ถกเถียงในที่ประชุมหรือว่าต้องคุยกับเจ้านายหรือคุยกับลูกค้าหรือคุยกับลูกน้องคุยกับใครก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าได้รับการรับฟังแต่ก็ต้องบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งหรือผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองคุยเสร็จปุ๊บเจรจาเหมือนจะตกลงได้เหมือนจะโอเคสมมติเราไปขอเงินขึ้นจากเจ้านายก็เหมือนเจ้านายจะรับฟังนะแต่เขาก็จะบอกว่าอ่าเดี๋ยวไปจัดการให้เดี๋ยวไปลองพยายามให้นะแต่มันจะไม่รู้ไงว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนึกออกปะหรือเรามีปัญหากับลูกน้องอ่ะเรียกมาเคลียร์ใจอาจจะอย่างงุ่นอย่างงี้อย่างงั้นปุ๊บลูกน้องก็เหมือนจะฟังนะแต่ผลลัพธ์ก็ยังไม่เห็นอะไรประมาณนี้เออมันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนรอดูท่าทีอยู่อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดขายของทั่วไปลูกค้าเก่าวนมาอ่ะมันก็จะมีการซื้อของตามปกติเนอะแต่ก็ดูดีๆบางทีเงินก็อาจจะมาล่าช้าเล็กน้อยได้อ่ะหรือว่าเออแบบยังติดของเก่าอยู่เลยอยู่ๆมาซื้อของใหม่เราจะขายเขาดีไหมนะหนี้ที่ลูกหนี้ติดอยู่อะไรเงี้ยคุณก็ต้องบริหารจัดการดีๆเพราะว่ามันมีเรื่องให้คุณอึดอัดใจแต่โดยรวมถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่แย่นะคะโอเคอันนี้คือในเรื่องของหน้าที่การงานไม่ได้ดูงานหนักแต่เข้าใจว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณอึดอัดเพราะว่ามีการให้ความหวังหรือว่ามีการที่คุณจะต้องเป็นตัวแทนในการไปพูดอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วคุณก็รอคอยผลต่างๆแล้วมันก็ยังไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้เท่านั้นเองนะส่วนใครว่างงานอ่ะอันนี้ก็อาจจะอึดอัดใจได้หมายความว่าเราก็อาจจะไปขอให้คนนู้นคนนี้ช่วยแล้วก็มีคนแบบเออบอกว่าจะมาชวนไปทำงานนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเรียกไปสัมภาษณ์หรือสัมภาษณ์แล้วรอผลอะไรใดๆมันจะยังไม่รู้ผลลัพธ์ในเดือนนี้คนมาชวนก็อาจจะแบบเออเมื่อไหร่จะเรียกไปสัมภาษณ์สักทีก็ยังเงียบหรือสัมภาษณ์ไปละรอผลลัพธ์ว่าจะได้งานหรือไม่ได้งานมันก็เงียบคุณก็เลยอึดอัดสุดท้ายมันจะยังมีความอึดอัดใจอยู่เพราะฉะนั้นเดือนนี้เอาจริงมันเรื่อยๆคือปีเก่านะปีหกแปดนะเป็นยังไงพอเดือนมกราคมถามว่า energy มันก็ยังไปเรื่อยๆอยู่มันยังไม่ได้มีการชิปพลังงานขนาดนั้นไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงว้าวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นคนว่างงานอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเดือนมกราคมอาจจะยังเป็นเดือนที่คุณยังอยู่บ้านคุณยังชิลๆคุณยังไม่ได้งานใหม่นะก็ทำใจสบายๆสมัครต่อไปนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมันพูดเหมือนเดิมไม่มีใครช่วยคุณได้ยกเว้นตัวคุณเองและคุณจะได้งานหรือทุกอย่างมันจะเป็นเพราะความสามารถของคุณล้วนๆนะก็สู้ต่อไป นะคะเรามีดีถามว่าผู้ใหญ่เขาไม่ช่วยจริงๆหรอหรือคนที่มาพูดกับเรานี่เขาจะไม่ช่วยมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ช่วยนะคือเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าแบบเออแบบพูดรับปากส่งๆแล้วไม่ช่วยแต่มันเหมือนกับเดือนนี้อาจจะติดอะไรก็ไม่รู้แล้วมันก็เลยยังไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้เราก็รอดูกุมภาอีกเดือนนึงแต่แทนที่เราจะรอเฉยๆแล้วเรานอยใช่ไหมเราก็จำเป็นต้องช่วยตัวเองไงในการที่แบบอะถ้ายังหางานอยู่ก็ต้องสมัครต่อไปหรือเงินมันน้อยเราก็ต้องพยายามต่อไปหางานเสริมอะไรก็ทำต่อไปอะไรประมาณนี้เนาะอย่ารอโชคชะตาหรืออย่ารอให้คนอื่นช่วยเราต้องช่วยตัวเองในเดือนมกราคมนี้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่าอ่าไม่ติดขัดนะจะมีคนเก่าๆกลับมาอย่างที่บอกกลับมาซื้อของกลับมาอะไรถ้าเราขายของนะหรือถ้าเกิดเราทำฟรีแลนซ์หรือเป็นธุรกิจส่วนตัวอ่ามันก็จะมีลูกค้าเก่าๆหรือมีการแนะนำคนใหม่ๆเข้ามาเนอะแต่ว่าดีลเดิลอะไรที่เกิดขึ้นมันอาจจะยังไม่ success ก็ได้อ่าบางคนมีลูกค้าใหม่เข้ามาแต่ว่ายังตกลงทำสัญญาอะไรกันไม่เรียบร้อยในเดือนมกราคมมันก็เลยยังชิลๆแล้วคุณก็แบบเมื่อไหร่จะแบบได้คำตอบที่ชัดเจนอ่ะแบบนี้ก็ได้นึกออกปะเพราะฉะนั้นเงินอ่ะมันมีไหมมันมีหมุนอ่าใช้คำว่ามันมีหมุนละกันนะแต่ว่าไปเรื่อยๆคนทำงานประจำอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรก็ได้เท่าเดิมนะแล้วก็ไม่ได้มีโชคมีลาภนะจ๊ะตั้งแต่ดูมาทุกวันเนี่ย energy คือยังไม่มีอ่าวันไหนที่มีโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์ทุกอย่างมาจากตัวเองมาจากการลงมือทำมาจากการทำงานทั้งสิ้นนะคะประมาณนี้นะอันนี้คือดวงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ทั้งการงานแล้วก็การเงินที่บ้านสุพรรณแม่จะขายที่ขายได้ไหมคะแม่ บอกว่ากำลังจะถูกฟ้องยังขายไม่ได้เลยอ่ะยังขายไม่ได้เลยในเดือนมกราคมแต่คำแนะนำคือจำเป็นจะต้องหาคนกลางถ้าจะขายที่แนะนำว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าแม่จะขายแม่เกิดวันอะไรจริงๆมันไม่ใช่ดวงของเราปะคือถ้าเกิดว่าตัวเราเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่อันเนี้ยแต่มันเป็นที่ของแม่มันต้องไปดูวันของแม่นะแม่เกิดวันเสาร์เหมือนกันหรือเปล่าหรือถ้าเกิดเป็นดวงของเราอะ ถามว่าจะขายที่ได้ไหมถ้าเป็นที่ของเรานะยังขายไม่ได้ถ้าจะขายได้ต้องมีคนกลางต้องมีตัวแทนต้องมีนายหน้าช่วยขายแล้วมันถึงจะเหมือนดำเนินการได้แต่เดือนมกราคมยังไงก็ยังขายไม่ได้อยู่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่ของแม่ต้องดูวันของแม่นะโอเคปะที่ของแม่อย่ามาดูวันของเรานึกออกปะดวงใครดวงมันนะเราไปเปิดดวงคนอื่นไม่ได้นะถึงแม้จะเป็นญาติกันมันก็ไม่ใช่ดวงของเราอยู่ดีนึกออกปะเออนะก็ต้องดูดวงใครดวงมันนะจ๊ะเสาร์จะรวยได้แล้วยังครับเดือนมกราคมยังนิ่งๆอยู่เลยอ่ะเออเดือนมกราคมยังนิ่งๆตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะนะเออเรามีความดื้อประมาณนึงด้วยนะคนวันเสาร์นะแปลว่าถ้าเกิดใครมาบอกเราว่าต้องทำนู่นนี่นั่นเราก็จะไม่เชื่อหรอกเราก็จะเชื่อตัวเราเองมากที่สุดซึ่งถามว่าดีไหมถ้าเรามั่นใจว่าเรามีความสามารถเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมเป็นสิ่งที่เราชอบลุยนะแต่มันต้องใช้เวลาทุกอย่างใช้แรงนะใช้กำลังนะไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคนวันเสาร์คนวันเสาร์ไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆจากโชคช่วยนะ <laughs> แต่คนวันเสาร์เป็นคนที่แข็งแกร่งมากนะ